สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต ก็จะมาอ่าบรรยายนะคะ ก็มีผลไม้เก้าอย่างนะคะ มีกล้วย มีอ้อย มีอ่าน้อยนานะคะ มังคุดส้มนะคะ แล้วก็แอปเปิลเล็กด้วยนะคะ ครบหมดนะคะเก้าอย่าง จะเอามาใส่ห่อข้าวทำเป็นสองห่อนะคะ <coughs> ห่อหนึ่งของอ่าครอบครัวของแม่คำใสนะคะ อีกห่อหนึ่งก็ครอบครัวของพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ ก็นี่ค่ะอ่ากล้วยก็คนละหวีนะคะแต่ในนี้ก็ผลไม้เก้าอย่างแล้ว ก็เราก็ซื้อมาเสริมอีกนะคะกูก็คือหมากอะไรนะ น้อยหน่าเนาะคือบ้านภาษาภูไทยบอกว่าอามาเคียบนะคะ อันนี้ก็ข้าวต้มข้าวหนมแบบยกชงบ้านบ้านป้าคำใสว่ายกทรงนะคะ นี่ยกทรงก็จะมีไส้มะพร้าวนะคะ แล้วก็ <coughs> มีไส้ไส้หวานนั่นแหละไส้หวานไส้เค็มไม่เอานะคะ แล้วก็มีอ่าใส่ฟักทองด้วยนะคะ ก็ซื้อสองอย่างสามอย่างข้าวต้มนี่ก็ใส่ถั่วดิน ใส่กล้วย ใส่ถั่วดำใส่กล้วยนะคะ ก็ <coughs> เอาแบ่งให้หลานอ่ากินก่อนนะคะ คือแบ่งให้อ่าอ่าน้ำมนต์แล้วก็มีน้องมิวลูกปุ๊นะคะเนาะก็เขาก็กำลังทำอ่ากินอยู่นะคะกำลังพ่อฟื้นกำลังนึ่งข้าวอยู่เอาข้าวข้าวอยู่บ้านนี่แหละไปอุ่นให้หลานกินให้เขากินอิ่มก่อน แล้วก็มีน้องมิวอ่ามีน้ำมนต์โอมนั้นบอกว่าเอาไปให้พี่ไหมก็บอกว่าเอ่อเขามีข้าวกล่องแล้วเขาไม่กินถามเขาแล้วนะคะอ่าน้ำมนต์บอกก็สบายใจพ่อฟื้นก็ดูแลเด็กๆอยู่ตรงนั้นแหละป้าคำใสก็จะมาจัดแล้วก็เอาหน่อไม้ต้มไปให้แล้ว แล้วก็มีปิ้งแก้มหมูด้วยเอาให้แล้ว ต้มหน่อไม้ก็ให้แล้วนะคะอ่าข้าวขนมก็เอาให้แล้ว <coughs> เราจะได้บุญทำกับอ่าลูกกับหลาน ไม่ใช่ว่าโลแต่เอาไปทำบุญอย่างเดียวมันไม่ได้บุญนะคะ ต้องคืออ่าวัดอยู่บ้านก็อิ่มนะคะ แล้วก็มีวัดอยู่ข้างนอกด้วยก็คือพระนะคะ แล้วก็เหลือจากนั้นเราก็ให้อ่าอะไรนะ ให้อ่าพ่อแม่เรานะคะ ให้พี่เราเนาะก็คือให้อ่าญาติมิตร อ่าสหายนี่แหละ ก็มีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพี่มีน้องข้างนอกด้วย อันนี้ก็จะทำให้พี่สมรด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะมีแกงขี้เหล็กสั่งแล้ว เอาเงินไปให้เขาแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราไปเอาเลย ออมขี้เหล็กใส่อ่า ใส่อ่าหนังเค็มนะคะ ไม่ไม่ใส่หมู แล้วแกงหน่อไม้ป้าคำใสป้าคำใสก็ต้มทุบแกงอ่าทุบอ่าต้มไว้แล้วพรุ่งนี้ก็จะแกงแต่เช้านะคะ แกงหน่อไม้ใส่หมูนะคะ แล้วก็ใส่ผักสะแงะอีตูนะคะ แกงหน่อไม้แล้วก็ลาบหมูนะคะป้าคำใสมีสามอย่างนะคะ คืออ่าครบนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือหนึ่ง อ่าลาบหมู สองแกงหน่อไม้สามขี้เหล็กนะคะ ก็ครบนะคะ อ่าอย่างละหม้อละหม้อก็คือ อ่าทรัพย์สินเงินนะคะ เงินทองของใช้ก็คือ ให้ผลไม้มันครบนะคะ แล้วก็ มีอ่า ดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้ก็หกมัดนะคะ ใส่ตรงที่อ่า แจกันพระนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ที่บ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็ รวมอ่าปู่ด้วยนะคะ ก็มีหกหกกรัมนะคะเนี่ย หกกรัมเราก็ถวายปู่ด้วย แล้วก็แม่โสระพีโสรดาด้วย แล้วก็บ้านเราด้วย แล้วก็วัดด้วยนะคะ ก็คือป้าคำใสก็ซื้อมาครบนะคะ ก็ หวังว่า จะได้บุญเต็มๆนะคะ ก็ทำให้ อ่าลูกให้อ่าให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานให้ญาติมิตร อ่าเรานี่แหละแล้วก็ทำให้อ่าปู่ด้วยนะคะ ก็แผ่กุศล ผลบุญไปให้ ทุกทุกท่านนะคะ ก็ ป้าคำใสก็จะตื่นแต่เช้าหนึ่งป้าคำใสต้องทำ คือจะอันนี้จะห่อไว้ซะก่อนนะคะ อาหารค่อยเอามาทีหลังนะคะ คือต้มหน่อไม้ก็ตำเออ มีต้มหน่อไม้มีสี่อย่างเนาะ คืออ่อมขี้เหล็ก อ่าใส่หนังเค็ม สองลาบหมู สาม อ่าแกงหน่อไม้นะคะ สี่ต้มหน่อไม้จิ้มแจ่วหัวโปกนะคะ ก็สี่อย่างเนาะ ก็สี่อย่างนะคะ ก็คงจะ อ่าพรุ่งนี้ก็ข้าวนี้จะนึ่งใส่อ่ากระติบใหญ่ แล้วก็นึ่งใส่ถังน้ำอ่าถังอ่า น้ำแข็งเล็กเราที่หิ้วไปหิ้วมานะ ทางน้ำแข็งอ่าน้ำเย็นน้ำกินเรานะทาง น้ำแข็งใหญ่ๆหรอกก็คือ สองหวดก็เต็มถังน้ำแข็งนั้นก็จะไปวัดจะไปทำบุญนะคะ ก็ห่อข้าวนะคะห่อข้าว ห่อข้าวประดับดินแล้วห่อข้าวอะไรเนาะนี่ป้าคำใสยังไม่รู้นะคะ ก็ อ่ามีแค่นี้นะคะ คือเราจะทำบุญนี้เราต้อง ใจมาก่อนนะคะ คือใจอยากทำมันทำได้นะคะ ถ้าใจเราไม่อยากทำเราฝืนนี่โอ้ ไม่ไหวนะคะ อันนี้ใจมาเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญลุงก็ไปทำบุญอยู่นู่นนะคะ ก็ไป ทำบุญก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเอาก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก ก็ไปนะคะ ก็ป้าคำใสก็อยู่ในโคกหนองนาก็มีช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต มีช่องอ่าป้าดาแฟมิลี่แล้วก็มีช่องหมวดฟื้นเดอร์มีช่องด้ามดำนะคะ เราก็อบอุ่นนะคะ คือเราคือแยกกันไปนะคะ ถ้าป้าคำใสนะไปก็เป็นภาระนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็ อยู่ดูแลลานปู่นี่แหละอยู่กับพ่อฟื้นอยู่กับลูกๆหลานๆ ลูกหลานอยู่ในสายตาเราก็เราก็โอ้ดีใจนะคะ คือถ้าเราไปหมดมันไม่ได้นะคะ แล้วก็ อ่า แบบว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงมันแก่แล้วไปไม่ไหวหรอกทำอะไรไม่ได้หรอก ไปก็เป็นภาระนะคะ ก็คือ อยู่ในโคกหนองนาอยู่ลานปู่ดีกว่านะคะ สอดส่องดูแล อ่าทุกสุขของลูกหลานว่าใครมา อ่าจากโรงเรียนใครไปไหน ก็คือ นาเดียนั้นไม่เข้าครัวนะคะ คืออยู่กับเปรี้ยว คือเขาจะไปเอ่อเขาไปซื้อเนื้อย่างมากินกันนะคะ แล้วก็ซื้อข้าวกล่องมาให้น้องโอมด้วยนะคะ ก็เราก็ดีใจนะคะที่เห็นลูกเห็นหลานเราอยู่แบบสงบเสงี่ยม คือดูแล้ว โอเคนะคะ ดูแล้วโอ้ป้าคำใสภาคภูมิใจกับลูกกับหลานนะคะ เขาก็ไม่ได้พูดยากนะคะ เขาก็เมาะๆแม่ๆ ป้าคำใสก็ อดอ่าดีใจอยู่ในใจนะคะ ก็โอ้ดีใจนะคะ คือพ่อแม่เขาก็ทำบุญ ลูกก็หลานก็บอกง่ายนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากไปถึงพี่สมรด้วยเด้อสบายใจ อ่าสบายใจได้เลยนะคะ ก็สบายอกสบายใจได้ น้องคนนี้จะทำให้นะคะ ทำให้พี่ด้วยแล้วก็ทำให้พ่อแม่ อ่าครอบครัวของป้าคำใสแล้วก็ครอบครัวของพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ อย่าเป็นห่วงนะคะ ก็จะเขียนชื่อพี่ยมราชัยพร แล้วก็ทั้งครอบครัวญาติของพี่ยมราชัยพร ก็ <coughs> ให้มารับด้วยกันนะคะพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้นะคะ ก็คือแกงอ่าแกงสามหม้อนะคะ แกงสามหม้อแล้วก็มีอ่าต้มหน่อไม้อีกนะคะหนึ่งหม้อก็เป็นสี่เนาะก็ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ